สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กชั้นป .1 ทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ พบกับครูอุ้ยนะคะ ในวันนี้ในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่1นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ การแก้ปัญหาอย่างง่ายอันเนี้ยก็คือจะเป็นการเริ่มต้นของการเขียนโปรแกรมนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแก้ปัญหาก่อนนะคะอย่างการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ อย่างเช่นที่นักเรียน แต่งตัวมาโรงเรียนนะคะ นักเรียนพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หาถุงเท้าไม่เจอ แล้วนักเรียนก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาโดยการเตรียมถุงเท้าไว้ก่อน นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ บอกปัญหาที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ พร้อมบอกวิธีการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาใน Google Classroom นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย